หน่วยที่ 17 สิ่งแวดล้อมตามธรรมชาติ ห้องเรียนอนุบาล 3/1
ล้อมตามธรรมชาติที่ทำให้โลกสวยงาม สิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เช่น ดิน น้ำ อากาศ ป่าไม้ สัตว์ต่างๆ สิ่งแวดล้อมประเภทนี้เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ อาจใช้เวลาเร็วหรือช้าเพียงใด ขึ้นอยู่กับชนิดและประเภทค่ะ สิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติสามารถแบ่งออกเป็นสองประเภท ได้แก่ สิ่งมีชีวิต และสิ่งไม่มีชีวิต สิ่งมีชีวิตที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ มีลักษณะและคุณสมบัติเฉพาะตัวของสิ่งนั้นๆ เช่น ต้นไม้ พืชผัก ดอกไม้นานาชนิด สัตว์ต่างๆ รวมถึงมนุษย์อย่างเราด้วยค่ะ ประเภทที่สอง สิ่งไม่มีชีวิต คือสิ่งที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ แต่ไม่มีชีวิต อาจจะมองเห็นหรือมองไม่เห็นก็ได้ เช่น พระอาทิตย์ เสียง เมฆ สายรุ้ง รังสีต่างๆ ลม อากาศ ควัน และน้ำ เป็นต้นค่ะ สิ่งแวดล้อมตามธรรมชาติที่มีประโยชน์ และทำให้โลกของเราสวยงามนั้นมีมากมาย ทั้งมีชีวิตและไม่มีชีวิต พวกเราต้องช่วยกันรักษา ดูแล อนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ให้อยู่กับโลกของเราไปนานๆ นะคะ
ป่าไม้ น้ำตก ทะเล ภูเขา แม่น้ำ ป่าชายเลน แล้วเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ